สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ยายน้องสิมาเล่าเรื่องที่ยายน้องเจ็บป่วยเนาะ ตอนนี้กะครบ 1 เดือน วันที่ 6 กันยา 6 7 8 9 10 11 วันนี้ 12 เท่ากับ 1 เดือนกับ 6 วัน แต่ตอนเนี้ย ถามว่ามันดีขึ้นบ่ มันก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งพี่น้อง แต่ทีนี้ว่ามันก็ยังบ่ 100% เนาะ เพราะว่าตอนเนี้ยยายน้องอะรักษาแบบกระตุ้นไฟฟ้า หมอเขาฮ้องกายภาพนี่แหละ แต่ว่าเขาให้ไปกระตุ้นไฟฟ้า เมื่อวานนี้ก็ไปกระตุ้นมาแล้วรอบหนึ่ง หมอนัดอีกสี่รอบ หมอว่านะ แต่ว่าตายายน้องข้างนี้มันก็ยังบ่ 100% ดอกพี่น้อง มันคงเป็นนำระบบประสาท ข้างนี้มันก็ปกติ เห็นไหม คิ้วยายน้องก็บ่ท่อกัน ปากก็ยังเบี้ยวๆ ยังเบี้ยวอยู่ แต่ว่าก็เฮ็ดกายภาพ ยายน้องก็เฮ็ดกายภาพเอง แล้วก็นวดคลึงนี่แหละ เพราะว่ามันโรงพยาบาลเขาก็มีโควิดเนาะ เขาก็ให้เฮาเฮ็ดกายภาพเองอยู่บ้าน แล้วก็ให้แค่นัดช็อตไฟฟ้า มื้อวันเว้นวัน มื้อละชั่วโมง เขาก็สิช็อตนำคิ้วเฮานี่ ช็อตหางตา ช็อตตรงนี้ ช็อตเส้นประสาท กระตุ้นเส้นประสาท แล้วก็ประคบร้อนนั่นแหละพี่น้อง ทีนี้ว่าตอนที่เฮายังบ่ได้ไปประคบร้อนกับช็อตไฟฟ้า ยายน้องสิ กล้ามเนื้อเนาะ กล้ามเนื้อหรือเส้นประสาทเจ้าแหละ มันสิอยู่เฉยๆ มันเมื่อยพี่น้อง มันเมื่อย หน้าเฮาเนี่ยสิเมื่อย แต่เมื่อวานพอไปช็อตกระตุ้นไฟฟ้ามาแล้ว มันบ่เมื่อยบ่ล้า แต่ว่าปากยายน้องกะบางทีกะเว้ากะเบี้ยว บางทีเว้ากะบ่เบี้ยว เพราะว่ามัน หมอว่ามันต้องใช้เวลา อันนี้เดือนกว่าแล้ว เดือนกับ 6 มื้อ บางคนเขาเป็นแค่ 40 วัน เขาก็มาหายปกติเด้พี่น้อง แต่ยายน้องนี่อายุเยอะแล้ว พอเยอะแล้วมันก็เฮ็ดให้เฮาซา เพราะว่าเห็นเนี่ย มันข้างนี้มันปกติ แต่ข้างนี้มันเป็นนะ ถามว่าทรมานเนี่ย มันก็ทรมานนะพี่น้อง เพราะว่าหน้าเฮาเคยยักคิ้วยักหยังได้เนาะ มันเคยแบบบริหารนู่นนี่นั่นได้เนี่ย มันก็นิ่งกลายเป็นอัมพาตครึ่งหน้า มันก็ทรมาน ก็ปวดหัว ก็เครียดบ้างเป็นบางวัน แต่ว่าจะพยายามรักษาตามที่หมอบอก หมอนัดไปก็ไปพี่น้อง ไป มื้ออื่นนี้ก็ต้องไปช็อตอีก ไปกระตุ้นไฟฟ้า เขานัดห้าเทื่อยายน้องเพิ่งเฮ็ดได้เทื่อแรก มื้ออื่นนี้เทื่อที่สอง เบิ่งดิว่าห้าเทื่อนี่มันสิดีนะ แต่ตายายน้องข้างนี้มัวอยู่นะ ข้างซ้ายข้างที่เป็นนี่มัว คิ้วก็สิบ่ท่อกัน เนี่ย หมอก็ให้ เนี่ย ให้ยักคิ้ว คิ้วมันก็ยังยักขึ้นบ่ได้นี่เห็นไหม กายภาพโดยการยักคิ้วขึ้นแล้วก็เฮ็ดแบบนี้พี่น้อง แต่ว่าถ้าอยู่เฉยๆ มันก็ยังบ่ปกติดอก 2 เดือนนี้สิเซาหรือเปล่ายังบ่ฮู้เลยพี่น้อง อันนี้เข้าเดือนที่สองละ ก็เครียดบ้าง ความเจ็บป่วยเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจั่งใดแหละ มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ ฉะนั้นทุกคนต้องพักผ่อนให้เพียงพอ อย่าเครียด ความเครียดนี่มันเกิดขึ้นได้ทุกคนแหละ มันมีสาเหตุของความเครียด แต่ตอนนี้ยายน้องบ่เครียดหรอก แต่ที่ผ่านมาตอนที่ยายน้องก่อนที่เป็นเนี่ยยายน้องค่อนข้างเครียด เครียดแล้วก็พักผ่อนบ่พอ เครียดปัญหาไร้สาระมันเลยเครียดพี่น้อง ทีนี้ก็ให้หายดี ถ้าเกิดหายดีแล้วยายน้องก็ว่าสิกลับไปอยู่อรัญ ทีนี้ถ้าเกิดกลับไปอยู่อรัญเนี่ยแหละยายน้องก็สิได้ถ่ายคลิปนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเรื่องรถนี้หลังปีใหม่ ถ้าเถ้าแก่เพิ่นออกอีกกะเบิ่งก่อนว่า ยายน้องคงกลับมาขับบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าถ้าวิ่งมาเลอ่ะมันต้องขับสองคน ขับคนเดียวขับบ่ได้หรอก เพราะตอนนี้ยายน้อง คือตั้งแต่ป่วยพิการก็โสดเลยค่ะ <laughs> โสดฉะนั้นคงกลับไปขับรถบ่ได้ละ <laughs> แต่ก็อยากไปขับนะ คิดฮอดอยู่คิดฮอดมาเลคิดฮอดงาน เพราะว่ามันได้เงิน แต่นี่ก็อดเอาอ่ะ ก็ต้องกลับไปอยู่อรัญไปค้าไปขายไปตัดเสื้อ ไปหาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอะเนาะ พี่น้องถ้าเกิดด่านเขาเปิด ถ้าเกิดทางฝั่งประเทศกัมพูชาเขาเปิดนี่ยายน้องนี่สบายเลย เพราะว่ายายน้องอ่ะมีคนที่เคยมาอยู่คนกัมพูชามาอยู่กับยายน้องอ่ะ10 ปี เนี่ยยายน้องที่ข้ามไปกัมพูชาเลยยายน้องหวังว่าแบบนั้นนะให้โควิดมันจบ แต่ว่าตอนนี้ยายน้องก็ยังไม่ได้วัคซีนแต่รักษาตัวนี้ให้หายก่อน ตอนนี้เนาะยังบ่ฮู้เลยว่าจักสิจักเดือนเนี่ย หน้ามันก็เบี้ยวไปข้างก็เฮ็ดกายภาพเลยพี่น้องดูแลตัวเอง พักผ่อนให้เพียงพอที่สำคัญพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ห้ามเครียด หมอว่าห้ามเครียด แต่ความเครียดมันห้ามกันไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันก็เครียดกันชีวิตของแต่ละคนมันก็มีความเครียดเนาะเศรษฐกิจมันก็บ่ค่อยดี เงินทองก็ต้องกินต้องใช้ เงินทองตอนนี้มันสำคัญที่สุดเลย สำหรับภาวะแบบนี้เนาะเจ็บป่วยมามันก็ต้องใช้เงินใช้ทอง ต้องอยู่ต้องกิน ก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องที่ ยังคอยติดตามยายน้อง เนาะอย่าฟ้าวปะฟ้าวทิ่มยายน้องเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายน้อง สู้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ1 เดือนที่ผ่านมานี่ก็ค่อนข้างวิตกกังวลแหละเพราะว่าย่านมันบ่เซาพี่น้อง หมอเห็นหมอก็ว่านี่เดือนหนึ่งแล้วยังไม่ดีขึ้นเลยหมอว่ายายน้องก็ค่อนข้างเครียดๆแด แต่เมื่อวานนี้ไปกระตุ้นไฟฟ้า มันก็ดีขึ้นมาในความรู้สึกยายน้องว่ามันดีขึ้นแต่มันก็ คิ้วมันขึ้นได้ข้างเดียว นอกจากเฮ็ดกายภาพมันก็เฮ็ดได้แค่นี้เหรอพี่น้อง ยายน้องก็นั่งเฮ็ดมืดมือเนี่ยเฮ็ดแบบเนี้ย เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะก็คิดฮอดอยู่คือกันแหละแต่ว่า ก็ดูแลตัวเองก่อนตอนเนี้ย ก็ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมยายน้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดติดตามยายน้องเด้อค่ะสวัสดีจ้า